ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ลงพื้นที่ปลอบขวัญผู้สูญเสียนะครับ เหตุเครนถล่มรถไฟเร่งดูแลสิทธิประโยชน์เยียวยาอย่างเต็มที่ครับ จากอุบัติเหตุสะเทือนขวัญเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาครับ ขบวนรถไฟด่วนพิเศษ ขบวนที่ 21 เส้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ได้ถูกรถเครนที่ใช้ในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงพังถล่มทับบริเวณช่วงสถานีหนองน้ำขุ่น สถานีสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ส่งผลให้ขบวนรถตกราง แล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ตามที่ได้มีการเสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าครับ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันนี้นะครับ 17 มกราคม นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนางโสภาธรรมประจำจิตนะครับ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษและคณะได้ลงพื้นที่บ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 12 บ้านตาด้วง ตำบลศรีสำราญ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญเสียและมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้น แก่ครอบครัวของนางสำริดพรหมศักดิ์อายุ 50 ปี ซึ่งเสียชีวิตจากการบาดเจ็บภายในอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์ดังกล่าว นายพนมศักดิ์พรหมศักดิ์ครับลูกชายผู้เสียชีวิตเปิดเผยด้วยน้ำเสียงเศร้านะครับว่ามารดาได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปส่งหลานสาวขึ้นเครื่องกลับประเทศอังกฤษ ก่อนโดยสารรถไฟขบวนดังกล่าว เพื่อเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ก็ต้องมาประสบเหตุสลดจนเสียชีวิต สร้างความโศกเศร้าอย่างยิ่งแก่ทางครอบครัวนะครับสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพของนางสำริดจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 มกราคม 2569 ที่บ้านของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ และก็จะมีกำหนดประกอบพิธีฌาปนกิจในวันที่ 21 มกราคม 2569 ณ วัดโนนหนองสัง ตำบลศรีสำราญ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและคณะได้เดินทางต่อไปยังบ้านเลขที่ 79 บ้านหนองไผ่ ตำบลวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตอีก2ราย ได้แก่นางสาวสุรัตติยากรกัญญาหรือน้องไก่นะครับอายุ 35 ปี ซึ่งเสียชีวิตจากการบาดเจ็บรุนแรงบริเวณทรวงอก และขั้วหัวใจฉีกขาด รวมไปถึงสามีชาวเกาหลีใต้นะครับนายคิมยองโฮอายุ 37 ปี ซึ่งเสียชีวิตจากกระโหลกศีรษะแตกและซี่โครงหักครับ ซึ่งพิธีสวดพระอภิธรรมศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 มกราคม 2569 ที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะครับ และก็จะมีกำหนดประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ 21 มกราคม 2569 ณ ฌาปนสถานชั่วคราวตำบลวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ ในโอกาสนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้สูญเสีย พร้อมยืนยันว่าจังหวัดศรีสะเกษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะเร่งประสานการช่วยเหลือการเยียวยาและการดูแลสิทธิประโยชน์ต่างๆของครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่เพื่อให้ก้าวผ่านช่วงเวลาความสูญเสียอันยากลำบากนี้ไปให้ได้ครับ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพสุวิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน